นั่งมอเตอร์ไซค์ มาคนเดียวกิ๋นคนเดียว <laughs> ลาดกระบัง โรบินสัน อยากกิ๋นหมูกระทะ จะไปกิ๋นหมูกระทะกับคนเดียว กิ๋นอันนี้ก็แล้วกัน ยำข้าวโพดนะคะ ยำข้าวโพด พอมาถึงนี่หิว ร้านนี้อร่อย เค็มไปหน่อย นั่งมอเตอร์ไซค์ไปโรบินสัน สมศรีอะ อยากกิ๋นหมูกระทะ <laughs> พอมาถึงนี่อยากกิ๋นหมูกระทะ อยากกิ๋น MK อยากกิ๋นสุกี้ อยากสปาสเปด โอ้ย แต่บ่มีเปื้อนไปนั่ง เออ อี่น้องตี้เปิ้นบุ๊กโรงแรมหื้อเปิ้นก็ทำงานเนาะ ก็เลยบ่มีเปื้อนไปนั่ง จะไปนั่งคนเดียวก็ โอ้ จะได้อยู่เนาะ ก็เลยบ่ฮู้จะกิ๋นหยัง ก็เลยเข้า กั๋วเป๋นกั๊ดต๊องไอ้เนี่ย เออ กิ๋นยาไปแล้วนะ แต่ก็กั๋วอยู่ กั๋วม่วนอยู่บนเครื่องบินแหม 11 ชั่วโมงก่อน ก็เลยกิ๋นยำแล้ว จะกิ๋นข้าวก็บ่ได้กิ๋นสักกำ เดี๋ยวไปกิ๋นบนเครื่องเอา <laughs> กิ๋นยำกะลำอยู่เจ้า อุตส่าห์ไปโรบินสันว่าจะไปซื้อเสื้อหื้อจาคอบนะ เป๋นว่าบ่มีไซส์จาคอบ เออ มีบาก เลยบ่ได้หยังสักอย่างหื้อจาคอบ ได้แต่มาม่ากับยาดม <laughs> เสื้อก็บ่ได้ รอบหน้าก็มา ไปซื้อเอาเต๊อะจาคอบเหย กิ๋นยำกะลำอยู่เจ้า จะสั่งอะหยังก็บ่ฮู้จะจ้าง บ่ฮู้จะสั่งอะหยังเนาะ เฮ้ย มันง่อมมันเหงานะบ่ ตั๋วคนเดียว น้องตี้เปิ้นจองโรงแรมหื้อเปิ้นก็บ่มีเวลาเนาะ เปิ้นก็เลย สมศรีก็คนเดียวค่ะ จะเข้าไปกิ๋นสุกี้กะคนเดียวเนาะ จะเข้าไปเนี่ยอย่างนี่ เนี่ยอย่างคนเดียวเนาะ ก็บ่ฮู้จะว่าจะใด <laughs> ทำอะไรคนเดียวนะ อุตส่าห์นั่งมอเตอร์ไซค์ไปจัดไก๋นะ มอเตอร์ไซค์ไก๋มาก เดี๋ยวคนจะถามว่ายังนั่งแท็กซี่ แท็กซี่บ่ได้เจ้า รถติดลาดกระบังไง ก็เลยนั่งมอเตอร์ไซค์ไป เสี่ยงขนาด ชีวิตมันต้องมีรสชาติเนาะ นั่งมอเตอร์ไซค์ไป <laughs> นั่งมอเตอร์ไซค์ไปสมศรีอะ นั่งมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็นั่งกลับนะคะ ชีวิตต้องทำให้มันมีรสชาติ อะไรที่ไม่เคยเจอก็ต้องลอง นั่งมอเตอร์ไซค์ไปกิ๋นยำนี่แหละ จานเดียวนี่นะ จะสั่งหลายอย่างก็กี่กิ๋นหมด <laughs> จะกิ๋นหยังก็ต้องกึ๊ดก่อนเจ้า บ่ใจ้ว่าขี้เหนียวนะ คือว่ามันกิ๋นหมดก็เสียดายมันอะอย่างเงี้ย สมศรีก็เลยสั่งมาแค่จานเดียวนะคะ เพราะว่ากิ๋นเยอะก็บ่ได้ ท้องอืดไง ก็เลยกิ๋นได้แค่นี้แหละเจ้า ลำอะละ ยำข้าวโพด คอหมูย่าง อะหยังเปิ้นอะหยัง น้ำตกหมูย่าง ยำข้าวโพดน้ำตกหมูย่าง รอเวลาไปสนามบินนะคะ ต๋อนนี้โรงแรมเจ้าไว้เนี่ย <laughs> เจ้าไว้อาบน้ำ อยู่ลาดกระบังนะคะ ก็บ่ฮู้จะกิ๋นอะหยัง ไปนั่งผ่อจาดเมินแล้ว กึ๊ดหยังก็บ่ออก อยากกิ๋นยำๆ ส้มๆ เอีย ก่อนกลับ ลำนะเจ้า จะเปิดเสียงก็เสียงมันดังเนาะในโรบินสันนะ ไปเซาะซื้อเสียงให้จาคอบรอบหมด มันมีไส้จาคอบอะ ก็เลยบ่ได้ซื้อ